ใครมีเหรียญ5 บาทปี 2544 ต้องดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ5ปี 2544 ที่นะครับมีหลายคนนะฮะถามเข้ามาเยอะเลยนะโทรเข้ามาสอบถามกันก็หลายคนนะครับว่าเหรียญเนี่ยนะมีมูลค่าเท่าไหร่ราคาสูงจริงหรือเปล่าครับซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับมีข้อมูลจาก YouTube นะครับนะหลายช่องเฮี้ยๆนะครับที่ทำคลิปเกี่ยวกับนะ5 บาทปี 2544 ออกมานะครับซึ่งนะก็มีคนมาให้ผมลองไปดูหน่อยเป็นยังไงนะผมกดเข้าไปแม่งหาสาระไม่ได้เลยบางทีก็คือเอาเรื่องมั่วๆอะไรมาพูดไม่รู้นะครับวันนี้ผมจะมาให้ทุกท่านรู้เลยว่าเหรียญ5ปี 2544 นะ 2544 มีนะ ยังไงนะครับเป็นยังไงถึงจะแลกได้ 100,000 นะครับนะวันนี้เราคุยกันกับเรื่องนี้เลยนะครับสำหรับ5ปี 2544 นั้นต้องบอกก่อนเลยว่านะเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงเยอะจนชนิดว่าเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของเหรียญ5นะ5ปี 2504 เนี่ยผลิตออกมาประมาณนะ76 ล้านมันไม่แปลกใจหรอกที่นะเจอเมื่อไหร่มันก็มีอยู่ในมือพวกคุณนั่นแหละนะแล้วก็ต้องมี ช่องอะไรไม่รู้เอาข้อมูลไปลงนะทีนี้แม่งหาที่ขายไม่ได้พอแม่งหาที่ขายไม่ได้ทักมาขายร้านปาหนันพอร้านปาหนันไม่ซื้อโวยกูซะงั้นนะเพราะฉะนั้นนะครับใครแม่งโลภจนโง่เนี่ยบอกไว้เลยนะคุณอย่าได้100,000นะคุณเอาเหรียญ5ปี 44 เนี่ยนะ ประมาณ 20,000 เหรียญไปแลกเลยเอาไปแลกเลยที่กรมธนารักษ์ได้ 100,000 แน่นอนนะจำไว้เลยนะแล้วผมเห็นแม่งเวลามีข้อมูลมั่วๆนะเห็นโผล่เข้าไปนะขอบคุณค่ะอาจารย์โอ้โหดีใจจังเลยอาจารย์อย่างนั้นอาจารย์เหี้ยอะไร นะมันไม่บางคนไม่มีความรู้เรื่องเหรียญนั้นไม่เคยอยู่ในวงการไม่กล้าเอาหน้าโผล่มาในวงการด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะมันทำคลิปมั่วคลิปดักควายคลิปดักคนโลภคลิปพวกนี้นะมันหาสาระอะไรไม่ได้เลยนะแล้วคนที่มันทำคลิปจริงๆเนี่ยนะคนที่มันให้ข้อมูลจริงมีหน้าร้านถูกต้องเนี่ยเสือกเดือดร้อนนะทีมงานร้านปาหนันนี่คือโอ้โหแม่งโดนด่ากันกับเหรียญ5ปี 44 สภาพที่สวยระดับเนี้ย5ปี 44 สวยระดับนี้นะสวยระดับไม่ผ่านการใช้นะเล่นกันยังไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นนะคุณมีนะข้อมูลต่างๆที่มันเอาลง YouTube ทั้งหลายเนี่ยรับซื้อ 2-3 หมื่นอะไรต่างๆเนี่ยนะบอกเลยนะถ้าไอ้พวกนี้ทำลงคือไม่ต้องไปดู โคตรน่ารำคาญชิบหายเลยนะใครมี5ปี44อยากได้100,000นะคุณหา5ปี44ให้ได้ 20,000 เพราะมันผลิตตั้ง76ล้านหาไปดิ 20,000 มันหาไม่ยากหรอกนะหานะ 10,000 10,000 คุณได้เท่าไหร่ 50,000 แล้วนะ 20,000 เหรียญคุณได้เลย 100,000 เอาไปแลกเลยกรมธนารักษ์นะเขาให้แลกได้ครับนะเหรียญอะไรก็ตามถ้าคุณไปแลกธนาคารคุณโดนหักค่านั่นค่านี่นะคุณเอาไปแลกที่กรมธนารักษ์นะอันนั้นแหละนะไปแลกเป็นแบงก์อันนี้คือได้เงินแน่นอนนะไม่ต้องมาเที่ยวถามร้านรับซื้ออะไรว่า5ปี44แลกได้เท่านั้นเท่านี้นะครับข้อมูลทุกอย่างเวลากดเข้าไปนี่มันจะโคตรน่ารำคาญนะผมไปดูรำคาญชิบหายเลยกว่าแม่งจะเข้าเรื่องสักพักหนึ่งบางคลิปบอกว่าอะไรสำหรับ5ปี44ที่ผมรับซื้อนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีเลข4ซ้อนกัน8 9ชั้นพ่อมึงนะเพราะฉะนั้นนะศึกษาข้อมูลให้ดีไม่ต้องเสนอร้านปาหนันมาครับขอความเมตตาด้วยมึงจะไปขายที่ไหนมึงก็ไปเลยไม่ต้องเสนอร้านปาหนันมาถ้าโลภจนโง่ขนาดนั้นก็คืออยู่กับข้อมูลนั้นแหละไม่ต้องไปหาข้อมูลโลกภายนอกน่ารำคาญครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ